วันนี้มางานประจำปีหลวงพ่อไปนะครับผมรุ่นสร้างมณฑปนะครับผม เดี๋ยวเข้าไปไหว้หลวงพ่อไปนะครับ นี่ จุดเช็คอินวัดกำแพงนะครับ นะครับ เรือสวย นี่ พระป่าลอยฟ้านะครับ ข้างใน ครับพระป่าลอยฟ้านะครับ เดี๋ยวพาเข้าไปไหว้หลวงพ่อไป
ถวายให้นะครับมาบูชาพระรัตนตรัยสมาทาน
นี่ครับ
วันนี้
ซื้อดอกไม้ธูปเทียนครับ
วัดกำแพง เดี๋ยวใคร
ครับแล้วแต่ความศรัทธานะครับ วิหารหลวงพ่อไปนะครับ นี่ครับผม มณฑปหลวงพ่อไปนะครับนี่อยู่ตรงนี้นะครับ นี่รอยพระพุทธบาทนะครับ อนุสาวรีย์ คาถาหลวงพ่อไปนะครับ ดูครับคนเยอะนะครับวันนี้ ครับ ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ